แล้วผมเห็นคนอีกคนนึงไม่เห็นน่าจะมี perk เฮ้ยมันกรีด ไอ้นิโคลัส เก็บไว้ก่อนเอาคนปั่นก่อนนะครับ เครื่องปั่นไฟจะได้ระเบิด อย่ามามองดิ
เนื้อเต้สดีตึงเนื้อเต้สดีตึงค้า
ดึงหลัง <laughs> อันนี้ปั่นไม่ดูเลย เสียงดนตรีไม่เด้งเลยวะ พับแล้วคุณเธอ โห ไม่พับด้วย มันจะเกินปุยมุ้ยเพื่อนจะบังให้หรือเปล่ามันมีเพื่อนอยู่ข้างในนั้นน่ะ มันมีคนปั่นเว้ย บักอันไหนวะเนี่ย หรือว่าคือมันเองที่ปั่นเอาไว้นั่นไง มันมีคน ไอเนียโดน อันนั้นเก็บไว้ก่อนเก้าเก้าให้เขาฮิวก่อน พับ เราค่อยดูดอีกที พับ ตามนั่นคือจบ โดนเลย เกือบ What มึงตีติดอะไรอากาศ มีดมันก็ไปอยู่ตรงนั้นน่ะเนาะ โอ้ เดี๋ยวจะเชื่อจริงๆเข้าตู้หน่อย นั่นแหละ เอ้า เฮ้ยหลอกไฟทำไมวะ เหี้ย อะไรอ่ะ <laughs> หูแล้วมันปลด พับ สวย ดึงออกเองไม่ได้นะ ถ้าดึงออกเองก็คือจะล้ม เพราะฉะนั้นแล้ว เพื่อนมันจะมาช่วยไหม นิโคลัส โอ้ยโอ้โห ไม่เหยียบ มันเห็นหรือว่ามัน โชคดีวะน่ะ เสาแรกเลย ช่วยยากๆหน่อย ตรงนี้ก็ต้องวางเอาไว้ โอเค ไปต่อ จากโซนแถวนี้ว่ะ ซัดหมดอ่ะ ซัดหมดอ่ะครับ <laughs> มันจะลุกขึ้นมาอีกหรือ เอ้า ล้มหมดทีเนี้ย อย่างวะ ตีนแตกรัวๆ ชิวๆ อ่า ตรงนี้กำลังแจ่ม แถบที่เขาโดนอยู่ข้างล่างเหรอ ผมต้องเดินทะลุไปนะ เหยียบตรงนี้หรือเปล่า โดดไหม ปวดหลายแถบจังวะ โอ้โหปวดทุกแถบเลยเอ้ย หน้าด้านเกินเลยเนี่ย <laughs> อีกคนหนึ่ง มันถ้ามันออกมามันจะโดนป้าแถบอะ ไม่โดนเนาะ <laughs> โดน ว่าถึกว่าถึก เพราะมันวาร์ปกลับแล้ว บอกเพื่อนยังไงดีล่ะ อ๋ออยู่ตรงนั้น เฮ้ยทำไมไม่นั่งปั่นตรงนั้นวะ ผมปั่นตรงนี้ต่อ อันนี้โคลัส อันนี้คืออะไร ลงมาจากลงมาจากเสาแล้วมันก็ แล้วมันก็แกล้งล้มหรอหรืออะไรตรงนู้นอะ อะไรเนี่ยทีมกูเป็นอะไรไปหมดเนี่ย ไปเลย เอ้า กด มันหันมุมกล้องไม่ได้หรอ ไม่ครับ มุมกล้องมันล็อกอะ ไอ้เหี้ยนั่นมึงยังไม่ลุกขึ้นมาอีกหรอ นอนกินแรงจะจัด ลุก เดี๋ยวกูไปเอามึงลุกเอง บัลลันต์มันขึ้นแล้วว่าดีผีอ่ะ โอ้โห ลุกขึ้นมาแล้ว โอเค จูฟรีอะดิ นี่ ได้ของใหม่เฮ้ยโหได้เฟืองแดง เฮ้ยตึงเกินใช้เลย หลอดจะลดลง ก็ได้เฟืองแดงอะครับ เข้าตู้เดี๋ยวมันกรีด เฮ้ยแขวนแล้วแขวนแล้ว ผมช่วยผมช่วย อีกาบิน เฮ้ยเนียนเนียนเนียนไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> วิ่ง สับ สับโอ้ ไอ้เหี้ยโชคดีเกิน โชคดีเกิน เฮ้ยหลุดเองหลุดเองหลุดเอง สวย มาดิครับ หืม มีไม้แล้ว แล้วผมสับขา ร้อง เป เป เอ้ยโดนหลอก ไอลินตัวนี้มันเชิงน้อย อายุจิมันเอาไปจูฟรีเลย ไปครับคุณเธอ สวย เพิ่งมันตึงอะเนาะ ได้เวลาทำคอนเทนต์ ได้เวลาทำคอนเทนต์ สิบสอง ผมจะล้มต่อหน้ามันล้มกดตัวอะไรวะ อาจยังยังไม่ใช้ เพื่อนอยู่ใกล้ แล้วผมล้มไม้เองได้ไง คมคม เฮ้ยสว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 ย <laughs> มันล่อกูแล้ว เฮ้ยผีมา เฮ้ย โดดดิโดดหน้าต่าง วู้ เฮ้ยโอ้ไม่ได้ มันไม่กล้าอุ้มผมแล้วทีนี้ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเพื่อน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  มันกดตัวมันกดตัว F นี่หว่าผมไม่กดตัว E ได้แขวนกูหลอกคนเนี้ยเพื่อนช่วยดีเพื่อน เฮ้ยผมลุกเองได้ไม่เป็นไร <laughs> เจ็บไม่จำ <laughs> ต้นเทนแล้วล่ะ เอาเฮ้ยโอ้โหไม่โดนหลอกเลย ถามจริง เฮ้ยโอ้โหโอเคสวยสวยสวยเพื่อนสวยสวย ยิงกันดีกว่ายิงกันดีกว่า เขาจะวางแถบเลย หรือเปล่า อันนี้ใช้จอยละ มีคนปั่นอยู่ทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเชี่ยมีแถบ มีแถบอะครับคุณเธอ อ้าล้มก่อน เฮ้ยเพื่อนสวยสวยครับสวยครับสวยครับพับ นั่นไง ไม่ได้แขวนกูหรอกวันนี้ แล้วผมใช้ไปแล้วมันใช้อีกทีหนึ่งไม่ได้เอาใช้ได้อีกเหรออะไรอ่ะ ล้มกี่ครั้งก็ได้แต่ว่า ถ้าลุกขึ้นมาได้แค่ทีเดียวเหรอ โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค ช่วยด้วย ตัวมันปริ่มเมื่อกี้ตัวมันปริ่ม เฮ้ยดึงได้เหรอ สวย สวยครับสวยครับ กูชิ่งล้มก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ยโอ้โหเพื่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลุก เดี๋ยวเราลุกเดี๋ยวเราลุก แถวนี้แถวนี้ แอบมันไม่เห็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 นเราแน่นอนเดี๋ยวเราลุกขึ้นไปช่วยเลย เอาเชี่ยตาย วางแถบไรเวน เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า สวยครับคุณเธอ มันจะฆ่ากูแล้ว มีแถบปะน่ะ ไม้ แม่งมีไม้ให้กูล้มเลยเหรอแถวเนี้ยเอาเจอละ จะจะแกล้งล้มดีป่าวะ เอาไปก่อนละกัน โดดหน้าต่างชิวๆ เฮ้ยไม่ทันนะเนี่ย โอ้โห ล้มถูกที่ด้วยกู เฮ้ยมันไม่เอาลงใต้ดินในนี่ ทำไมมองข้างล่างสักหน่อย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยหลุดนะเนี่ย ผมมี perk ลุงอะ มันรีโคไว้เยอะไง อันนี้เริ่มดักทางแล้วเริ่มดักทางแล้ว อย่าครับอย่าครับ อย่าครับเตง มีเพื่อนกูอยู่เด้อโอ้ ตั้งใจกล้าเกิน เฮ้ยบัง บังแค่นิดเดียวพอ เฮ้ยอีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะมาช่วยหน่อยดิ ช่วยหน่อยเร็ว จะตายห่ากันหมดแล้วนี่ สวยครับ บังเลยครับ อย่ามาเจอกู <laughs> อุ้ยชุดมันก็เนียนอยู่อะเนาะ เฮ้ยโอ้โหเพื่อน เดี๋ยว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 เนียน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  อ้าว มาดิครับมาดิครับ อืม ไม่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  ผีอยู่ไหนวะ ผีไม่เห็นกูเหรอเนี่ย <laughs> ไป ถ้าผีมันมาเดินมาหาผมผมจะลุกแล้ววิ่งผ่านมัน